สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อเห็ดผึ้งหวานก็ได้นั่งเฮ็ดใส่แม่อยู่ พามาเก็บเห็ดกลางไอ้สายฝนจ้ะ พุ้น พี่ละไม พุ้นเก็บอยู่ฝั่งทางพุ้น เราเด็ด เรากำลังเก็บ กำลังเก็บ แล้วพ้อหลายแล้ว มาเก็บกันเลยจ้ะ แน่นี่จะเป็นเพิ่นจะเกิดนำกันนี่ อันนี้เห็ดผึ้งเกาลัดจ้ะ นี่เห็ดผึ้งหวาน พุ้นนะ พุ้นนะ เอ้ย แล้วคักหลาย ฮะ จ้า เพิ่นเอิ้นมาบอกว่า เห็ดอยู่ตรงหน้าจอยว่าซั่น ขอบคุณค่ะพี่ละไมค่ะ มาจ้า มาเก็บ มาเก็บ เบิ่งนี่จ้า เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ มันยั่วยวนตาดีแท้นี่ มา มาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเอานี่ละ นี่ละ โอ้โห เอา ผึ้งเกาลัดก็แซ่บอยู่ อันนั้นตายเบื่อจ้ะ ไปหาต่อจ้ะ โอ้ย เห็ดผึ้งเกาลัดสับหลาบอยู่พุ้นน่ะ ปาด เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปาด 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 โอ้โห พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดเลยจ้ะ สุดยอดอีหลี เลิศจ้ะ เลิศ เลิศปะ บ่มีจ้ะ น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ดอกนี่ ดอกนี่หมวกเสีย เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ ดอกใหญ่อีหลีจ้ะ ตุปุอยู่ ช่วงนี้อากาศฝนตกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีดี สำบายดีคัก เห็ดเกิดให้ได้เก็บ คิดฮอดตอนนี้เห็ดบ้านได้ออก โอ้โห ย่างจะว่าลิ้นห้อย แต่เห็ดสามดอก แต่เห็ดผึ้งเกาลัดก็ยังหายาก <laughs> แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกขอบอก เห็ดหลายจ้ะ เห็ดหลาย ผึ้งเกาลัดนี่บานเบอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยอะ เพียบเลย พี่จ้ะ จอยกะสิลักเก็บเอาส่วนมากเด้อ เพราะว่าจอยจะให้พวกเจ้าเบิ่งไงนี่ เห็ดผึ้งหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อุ้ยค่ะ เดี๋ยวไปค่ะ สุดยอดอีหลี พุ้นนะจ๊ะ โอ้ โอ้ย เห็ดผึ้ง โอ้ย โอ้ ผึ้งว่าไอ้ผึ้งอะไรคะ เกาลัดเหรอ เกาลัดฝั่งเจ้ากระบาลเบอะ ดูนี่ ป๊อด เต็มไปหมดเลย จ้ะ
สี่ดอก
โอ้ย ป๊าด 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 ทั้งเห็ดผึ้งหวาน ทั้งเห็ดผึ้งเกาลัด ว้าย พี่ละไม โอ้ย พี่ละไมเจอแจ็คพอตอะไรอย่างนี้ พุ้นน่ะ
เนี่ย ดอกเล็ก
พุ้นน่ะจ้ะ
ห้าดอก หกดอก
พุ้นน่ะ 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 แม่นหมดเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ข้างหลังเพิ่นพุ้นน่ะ โอ้ ตาย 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 พี่ละไม
สี่ดอก
โอ้ย พุ้นน่ะ
อาจารย์ไปเอาเห็ดผึ้งตรงนู้นน่ะ
โอ้ ตาย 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 ปาด
ดอกใหญ่
โอ้ย พี่ละไมทำไมเข้ามาเจอ เจอแจ็คพอตพี่ละไม นี่ต้อง เห็ดผึ้งเกาลัดต้องเก็บแบบนี้พุ้นน่ะ ไม่ มันนี่พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน พ่อแม่พี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ก็เห็ดผึ้งหวาน ป๊าด พี่ละไม พี่ละไมเข้ามาถูกซอย พี่ละไมเข้ามาถูกซอยเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเนี่ย นี่ซอยเซเว่นอีเลฟเว่นนะพี่ละไมนะ นี่ <laughs> ซอยเซเว่นอีเลฟเว่นนี่ก็คือว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างครบพร้อม เรียกไปเลยซอยเซเว่นอีเลฟเว่น
นั่นน่ะดอกใหญ่ๆ
จ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัดนี่ก็เพียบ พี่ละไมจะตัดกองไว้นี่ พี่ละไมมาเอาเลยค่ะ จะถ่ายแบบนี้ก่อน โอ้ย โอ้ย เพียบเลยมันน่ะ ปาดติโต พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โอ้โห ปาด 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 พี่ละไม ดู ดู พี่ละไม ปาด เกินไปแล้ว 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 เธอน่ะ เธอสิสวยเกินไปแล้ว พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลี พี่ละไมมาตัดขาเอาเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ โอ้ย นี่ พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งเกาลัดกะบานตะไทยชัยโย เห็ดผึ้งเกาลัดนี่เอารถ 10 ล้อมาขนเอาได้เลย หลายคักหลายเนี่ย ค่าไฟก็แฮงแพง สิเสียบตู้แช่แข็งก็ย้านมันบ่มีเงินจ่ายค่าไฟ <laughs> โอ้ นี่ไงดอกหนึ่ง โอ้ เขี่ยมาถูกดอกหน่อยมันปาดติทั่ว พี่ละไมเอ้ย ของพี่ละไมเจอซอยเดียวนี่คือว่า หล่นกระตาหล่นกระบุง เซเว่นอีเลฟเว่นเลยพี่ละไมอ่ะ พุ้นน่ะ ไปหาตัวจ้ะ สุดยอดเลยเราพอซอยเดียว หล่นกระตาเลย นี่มันคักแม่นแน่ พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งเลย เกาลัดนั่น ว่าจะบ่เอาก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บผสมผสานกันไป งามโพดงามโพดมึงไง โอ้โห สุดยอดเลย จังสิ พาพวกเจ้าไปเก็บเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งเกาลัดเจ้าก็สิจังสิลักเก็บเอา โอเคจ้ะ หาเก็บเห็ดผึ้งหวานกันเฮา โอ้ย สีสันเพิ่น สุดยอด สีสันสุดยอด มึงนี่จ้ะ สิพาพวกเจ้าเก็บเห็ดผึ้งหวาน เกาลัดก็จะแม่นมันโพดมันโพ เจ้าเลยสิตาลาย เบิ่งดอกนี่ พี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ใส่ดู โอ้ ตั้งมืดเจอเสเบอเสเบออยู่เว้ย จะย่านกระตาจอยมันเต็มไปเห็ดผึ้งเกาลัด <laughs> จะพาพวกเจ้ามาหา จ้ะ นี่ หลอกเพิ่นออกไปนำจังสิ เห็นบ่นี่ มันจังบ่หนักนี่ นี่เอาไปอบนี่แซ่บสุดยอดเลยนี่ ไป ปิดไว้ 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 ปิดลมไว้จ้ะ มึงข้างล่างจะมีอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ ใส่ดู ปานนี้คันเพิ่นได้ออกนี่ ได้หาบเอาเด้อจ้าเห็ดนั่นเด้อ คันเพิ่นได้ออกนี่สุดยอดเด้อนี่ มืด เข้ามาในป่ามันแล้วเป็นมืดๆนะจ๊ะเนาะ ไปไป หาต่อ จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ เห็นบ่ มันต้องตัดเบิ่งจังซี่จ้ะ เกือบบ่ได้ เจอก็ได้ มาจ้ะ อีกดอกหนึ่ง ตั้งตุดปูดอยู่พี่ งามคัก นี่เบิ่งสีเพิ่น เพิ่นติดน้ำฝน พุ้นนะจ้ะ โอ้ โอเคจัง ดอกนี้จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กับดอกน้อยเพิ่นน่ะ ดอกนี้ โอ้โห ดอกนี้ได้ป่ะนี่ โอ้ แมงกินจ้ะ เอ้า เกะจะเปียก แมงเจาะ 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 เสียบบ่ได้ จ้ะ ปิดปะ ปิดปะ ไปเบิ่งอีกดอกนึงข้างๆ พุ้น จ้ะ เบิ่งดอกน้อย ดอกนี้ ดอกเกิด โอ้ โอ้ ของเราอยู่ หาต่อจ้ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะ โอ้ สุดยอดเลยนี่ ดู ปาดติโถ โอ้โห ปาด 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 คือเลิศแท้ มันขาเจ้าดู โอ้ย เลิศจ้ะ เลิศ เลิศอีหลี ปะ ใส่หลุมปะ เลิศอีหลีนะจ๊ะเนาะ เบิ่งแน่นี่จ้ะ เอ้า เปื่อยปะ เปื่อย โอ้ย เนาะ โอ้ อันนี้แข็งปังเลย เจ๊ดอกหนึ่ง ผลดอกหน่อยเอาไว้ สองดอกนี้พอ เลิศจ้ะ เลิศจ้ะ มึงเห็ดเผิ้งเกาลัดกุ้งนี่ สามดอก สี่ดอกอยู่นำกัน เจอกลุ่มนี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ หนึ่งดอก สองดอก จะอีกดอกหนึ่ง สามดอก อุ้ย อยู่ข้างหลังพุ้นอีกดอกหนึ่ง พุ้นนะ อีกดอกหนึ่ง โอ้โห โอ้ พุ้นนะ ขอบอกว่าเราสวยอีหลี ตู้ปุย สวยงามจ้ะ โอ้ หมดมั่วแล้วกล่องจอยนะ เสร็จหลายรอบแล้วฝนตกใส่ แบ่งปันสันเป็นส่วน กลับลงหลุมพวกเจ้าไป ปิดไป ปิดไปซะละ อยู่ข้างหลังจ้ะพี่จ้ะ ดอกนึง ได้บ่นี่ จะเน่าบ่ เอ้า ปล่อยเถอะจ้ะ ปล่อยเถอะ ปล่อยเถอะ อีกดอกหนึ่ง ไม่แอบเกิดอยู่ข้างในนี่ เธอดู โอ้ย เน่า เน่าน้ำฝน ดอกนี้จ้า โอ้ จนว่าแตกพุ้นน่ะ <laughs> จนว่าแตกว่าหัก ดอกน้อยก็มี ดอกน้อยเล็กๆ ก็อยากเกิดแล้ว <laughs> ขากล้องถึกน้ำเริ่มเป็นไปทั่วแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นแต่ขากล้องเด้อจ้ะเด้อ ทั้งโทรศัพท์นำล่ะ ถ่ายบาง กำลังเปิดกล้องถ่ายอยู่ดีๆ ดับซ้ำ ฝนมันตกหยดใส่ จ้า อีกดอกหนึ่ง พุ้นนะ งัดขึ้นมาแล้วขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ตัดออกไป เบิ่งดอกนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ขาเพิ่นน่ะ พุ้น สามดอกอยู่ต่อหน้าจอยพุ้น เด็ดขนาด เอ้า พอแล้วเธอ ให้ฉันซะ โอ้ย ขาขาวจั๊วะ ขาขาวจั๊วะ มาจ้าพี่ แม่มันสี่ดอกพ่อแม่พี่น้อง สี่ดอกจ้ะพุ้นนะ เห็นบ่พุ้นนะ สี่ดอกจ้ะ พุ้น สี่ดอกจ้ะ สี่ดอก เลิศบ่พุ้น เกิดเป็นกลุ่มจังซี่ละ ดอกงามๆ จังซี่ละ มันยังได้ชื่นใจ ปิดไป เก็บจังซี่ละจ้ะ จังคัก ดอกหนึ่ง โอ้โห บ่นะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ สองดอก เอา อย่าลืม มึงแน่นี่ ยึกยึกจักจัก ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห พุ้นนะ สุดยอดเลย ดอกเห็ดแล้ว ดอกนี่อยู่ในดินปีกำลังโผล่ กำลังโผล่ อ๋อ กำลังโผล่ กำลังโผล่ ต้องไปนำดอก ไป โอเค พุ้นนะ โอ้ จังซี่นี่แม่สะใจเนาะจ้ะเนาะ อีกดอกหนึ่ง เฮ้ย แต่ละดอกนี่ก็มีอัน ตัวทากกำลังจะมากิน กำลังจะมาเป็นมะม่วง เป็นมดเฝ้าบักม่วงนะจ๊ะเนาะ โอ้ จอยจะเป็นตลกหลาย มดแดงเฝ้ามะม่วง หาต่อจ้ะ จ้า บ่เห็น สุดยอดอีหลี ดอกเห็ดที่ตุปุอยู่ มึงเนี่ยจ้ะ ขาวงามขนาด พ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอด พอจำม่วนนำบ่ คลิปนี้จะขอฝากไว้แค่นี้แล้วจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้ะ แต่ละกะตานี่ จักเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ 5-6 โล 7 โลได้นี่แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พาเก็บเห็ดม่วนๆ ฟินๆ เนาะจ้ะเนาะ สวยงามอีหลี เบิ่งดอกเห็ดพุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลีจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้จ้ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in DENMARK แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะจ้ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ กราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ ของเฮาพ่อแม่พี่น้องจ้า งัดเอา งัดเอาแต่ละอย่างนะ เบิ่งเลยดีๆ